คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เป็นรายการที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับผู้ที่มีภาระทางการเงิน ควรดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ปลไม่ควรดูรายการนี้เพียงคนเดียว ควรชวนทั้งบ้านมาดูด้วยกันนะจ๊ะ
โอเคครับทุกท่านครับก็กราบสวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะสำหรับ การเล่นเกมสล็อตนะครับของช่องบินกับไป X1 นะจ๊ะ <laughs> ก็ รอบแรกเพื่อนครับกูเล่นไม่ทัน รอบนี้บ่าย 3กูต้องทันนะจ๊ะ <laughs> Lucky Time มาแล้วเพื่อนครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพื่อนครับเราไปที่เกม Lucky neko กันเลยนะ อ่ะ ไม่เสียเวลาเพื่อนซื้อเลยกูขัดใจจังแล้ววันนี้นะครับ750 บาทเพื่อน เอาดี เอาดีใครอยากเข้ากลุ่มคอมเมนต์แรกใต้คลิปเพื่อน แล้วกูเละ <laughs> วันนี้รอบแรกแพ้ไปนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตเพื่อนนะมีได้มีเสียเป็นธรรมดาเอาเลยลูกเฮ้ยเดี๋ยวกูโดนแบนหรือไม่วะ <laughs> นะจ๊ะ เข้ากลุ่มคอมเมนต์แรกนะจ๊ะเท่านั้นเท่านั้นเพื่อน เอาดีเชี่ยแต่ตอนนี้ไม่มีคำนวณเลยวะ เฮ้ย โอ้โหอะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ย อะไรครับเนี่ยโอ้โหได้แมวนี่แพงนะครับไอ้เฮ้ย3ตัว210 บาทมึงคิดดูโหดไหม เฮ้ยชูชิ เฮ้ยมันต้องถึง750ก่อนนะเพราะว่าเป็น10 บาทเนี่ยซื้อ750นี่แพงนะ บอกเลย Lucky neko ช่วงนี้แดกยับเพื่อนๆครับ โอกาสที่จะกำไรมีน้อยนะบอกเลยต่อให้เป็นเวลาของ Lucky Time ก็ตามนะครับแล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งเพื่อนเวลา Lucky Time ไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้ 100% นะครับเหมือนแบบนี้เพื่อนครับโอ้โห497 บาทขาดทุนย่อยยับ ก็ ไปต่อเพื่อน ไป5 บาทดีกว่าไปซื้อ5 บาท375 บาทโอ้ scatter 6 ตัว14หมุน โอ้โหมาตัวคูณอย่างเดียวว่ะขอคำนวณด้วย ตัวคูณพร้อมคำนวณมาดิลูกเคดอกนี้เพื่อนครับ144 บาทลูกเจไหม มันค่อมเลนมันค่อมเลนนะ <laughs> ย้อนสอน <laughs> มันไม่เข้าว่ะตัวเจมันมาไม่ถึง ไหลไปไหลไป นะครับเอาคืนก่อนเพื่อนรอบแรก ขาดทุน รอบนี้ต้องกำไร <laughs> นะวันนี้ยังไงก็ตั้งทุนไว้แค่นี้แล้วกันนะครับแค่ 3-4 พันนี้แหละ มันต้องได้คืนในเพื่อนมันต้องได้คืนในเพื่อน มันต้องได้คืนบ้างในเพื่อนมึงอย่าไหลยาวๆแบบนี้เพื่อนมึงอย่าไหลยาวๆมึงอย่าว่าวเพื่อน อย่าว่าวเยอะอย่าว่าวเยอะเพื่อนกูบอกเลยเข็ดมือว่าวเยอะ ดอกนี้ยังไงเพื่อนครับ153 บาทลูกคิวต่อเนื่องกันไปอีก6โอ้ย162 บาทมึงตัวคูณน้อยตัวคูณ18คูณสัก80กูบอกเลยโหด วันนี้ดีดเพื่อนดีด <laughs> มาลูกเค ลูกเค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 โอ้โหไม่มีอะไรเลย ไม่คำนวณต่อเนื่องนี่ถ้าคำนวณต่อเนื่องก็โอเคพอได้อยู่นะ อาร์ต อาร์ตอาร์ตอาร์ตอย่าอาร์ตเลงเพื่อนอย่ามา มันจะไม่สุดยังไงนะ มึงจ่ายกูหน่อยดิ นี่โอ้โห เลข2หมุน หมุนสุดท้าย มาหน่อยมีต่อเนื่องไหมต่อเนื่องไหมต่อเนื่องนิดนึง <laughs> ขาดทุนอีกแล้ว ผมว่าแบบนี้ต้องหมดแน่เลยนะ <laughs> ซื้อเลย ไปต่อเนื่องเอาดิ เอาดิ วัดใจวัดดวงวัดทุกอย่างวันนี้ยิ่งวันอาทิตย์ด้วยเพื่อนโอ้โห วัดเยี่ยโอ้โหนี่ถ้าแถวแรกมีแมวนะกูบอกเลย เอาดิ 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 ก็อย่าลืมไปคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยเพื่อนครับตรงนี้378 บาทด้วยครับคอมเมนต์ใต้คลิปของเมื่อวานนะ เอาดิ พรุ่งนี้จะสุ่มแจกแล้วนะครับคนคอมเมนต์ไปโอ้โหเป็นเกือบ 40-50 ข้อความแล้วว่าคิดดู ยังไงเพื่อน คนอยากได้เงินมีเยอะครับโอ้โห กู เอาดิตอนนี้แต่เป็นว่าเพื่อนมีคำนวณต่อไหมคำนวณต่อคำนวณได้ลูกคิวไหมโอ้โหลูกเจลงเป็นแถวอย่างงี้โอ้ขัดยากกูว่าแล้ว เอาดิเอาดิ เอาดิ เบ็ด10 บาท ได้มา304 บาทนะสำหรับหมุนนี้เหลืออีก5หมุนไปต่อ ไปต่ออย่าไปหยองเพื่อนอย่าไปหยองอย่าไปแหยงอย่าหยองแหยงเพื่อน ข้าวปั้นหน่อยขอข้าวปั้นหน่อยข้าวปั้นข้าวปั้นลูกเจข้าวปั้นลูกเจข้าวปั้นมาเพื่อนลูกเจต่อเนื่องลูกเจเพื่อน โอ้ยได้ลูกเอแทนครับลูกเจต่อเนื่องเพื่อนลูกเจ ได้อะไรนั้น อะไรวะเขาเรียกไอ้ตัวนี้ <laughs> ข้าวปั้นหน้าปลาดิบ กับข้าวปั้นสาลาย แม่นบอก ใครรู้ช่วยบอกกูด้วยกูไม่รู้ เฮ้ยเลย2หมุนเพื่อนยาวายมาไม่คำนวณอีก เล่นไปเล่นมากลับมาเท่าเดิมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้เกมของค่าย PG มันออกจากแข็งๆหน่อยนึงครับการจ่ายมันจะไม่จ่ายโหดเหมือนกับ ช่วงแรกๆที่เพิ่งออกมาใหม่นะ ค่าย PG นะ ใครที่เล่นมานานเหมือนกับผมนะครับก็จะรู้นะครับ เพราะอันนี้ก็เล่นมา 2,850 ปีแล้วนึงครับ ไปต่อเพื่อนแล้วอย่าลืมไปคอมเมนต์นะครับประกาศอีกทีนึงนะคอมเมนต์คลิปของเมื่อวานนะจ๊ะ ไปดูได้ว่าคลิปไหนนะครับ โอ้ยดอกนี้ เฮียมันไม่เกิดขึ้นในช่วงที่เราซื้อ free spin ว่ะ ดอกเมื่อกี้นะผมบอกเลยนะถ้ามีคูณสัก22นะ กูเลิก กูบอกเลยว่ากูเลิก ไปต่อเรายังไปต่อได้ครับ <laughs> แตกไปแตกมาสุดท้ายคือเท่าเดิม เท่าเดิมเพื่อนๆครับไม่มีไปไหนเลยด้วยครับ ตอนนี้ ขอแตกดีๆหน่อยเพื่อนขอแตกดีๆหน่อยแมว Lucky neko ไม่ได้เข้ามานานนะครับ ห้าหมุน มาเลยเพื่อนดอกนี้444 บาท เชี่ยทีเดียว เสียดายจัง ทีเดียวเลย อีก4หมุน อย่างไงเพื่อนดอกเจดอกนี้ได้พัดมาด้วยครับ45 บาท ตัวคูณยังน้อยอยู่นะแค่คูณ10เองนะครับ โอ้เชี่ยแล้ว ลูกเคมาขอข้าปั้นหน่อยเพื่อนข้าปั้นลูกเจข้าปั้นลูกเจได้ลูกเจมาแทนครับได้ไอ้โคมไฟนั้นมาด้วย โอ้โหยับยับ ยับยับแตกยับยับ <laughs> เอาดิ ก็มีเพื่อนๆถามนะครับว่าทำไมผมถึงไม่เกริ่นนำตอน ต้นคลิปบ้างนะจ๊ะต้นก่อนที่จะเล่นอ่ะ คือมันเคยทำไปหลายอย่างเลยเพื่อนๆครับแล้วก็ทีนี้มันโดนเตือนนะ ก็เลยเอาดิ scatter 5ตัวเพื่อนดอกนี้ มันโดนเตือนโดน จับผิดอะไรเงี้ยครับมันหลายเรื่องนะครับก็เลย เข้ามาก็เล่นเกมเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของทุกคนด้วยเพราะมีหลายๆคนอยากดูคลิปอย่างเดียวเพื่อนอยากดูผมเล่นอย่างเดียวเพื่อนอยากดูผมแจกอย่างเดียวเพื่อนเอ้ย scatter มาหนึ่งตัวเพื่อนเอ้ยโอ้ยเลย <laughs> ยังไม่จ่ายป่ะ ไม่จ่ายเลยลูกเอมาดี108 บาท ข้าวปั้นไปดี144 บาท เบิร์ส2ทีต่อเนื่อง252โอ้โหว่าวอีกแล้วอ่ะ ทำไมมันว่าวเก่งจัง มันถนัดว่าวอย่างเดียวใช่ไหม <laughs> ลูกเคมาแล้ว คูณ28ไปแล้วครับ336 บาทยังไงตรงนี้ลูก10มาต่อเนื่องกันไปเพื่อนเพื่อนจ๋าลูกเจอีกแล้ว ปั๊บลูกคิวขอข้าปั้นเพื่อนขอข้าปั้นข้าปั้นข้าปั้นเฮียไม่เป็นข้าปั้นว่ะ งอมเป็นลูก10อย่างนี้ก็ไม่มีคำนวณดิ ได้ไป420 บาทตอนนี้ไป672แล้วนะ เลข4หมุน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 โอ้ยดอกนี้ดอกโอ้ดอกนี้4,050 บาท โอ้โหสัตว์เอ้ย โอ้โหดอกเดียวเพื่อน กำไรมา 4,000 เลยโอ้โห พอแล้วพอแล้วหมุนสุดท้ายไม่ต้องจ่ายเลยนะ มันต้องแบบนี้เพื่อน เชี่ยโอ้โหแตกดอกเดียวเพื่อน กระฉูดกำไรหมดเลยนะจ๊ะวันนี้ พอเลิกแตกแบบนี้เลิกดีกว่านะครับ โอเคก็ฝากไปคอมเมนต์ในคลิปของเมื่อวานด้วยนะจ๊ะ เราจะมาสุ่มแจกกันนะครับ10 รางวัลเพื่อนพรุ่งนี้นะครับผมจะมาสุ่มแจกให้นะจ๊ะวันนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กับทุกช่องทางของผมด้วยทั้งเพจ Facebook และก็ YouTube นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ อร่อยเวอร์ <laughs> กูบอกเลยอร่อยเวอร์